ฟังแล้วก็ต้องปฏิบัติ ถ้าหากฟังแล้วจดจำเอา ไม่ปฏิบัติเรียกว่า รู้จำ รู้จักยังไม่รู้แจ้งยังไม่รู้จริง ยังไม่ใช่เป็นความรู้ของตัวเอง เป็นเพียงความรู้ไปจำมาจากคำพูดของคนอื่นเรียกว่าญาณปัญญายังไม่มี ญาณปัญญายังเกิดขึ้นไม่ได้ ดังนั้นการปฏิบัติแบบนี้ถ้าเราไปคุยกันเราต้องคุยเรื่องธรรมะแบบนี้ พูดกันสองคนก็ตามสามคนก็ตามไม่ได้พูดให้ออกนอกตัวเราไป ถ้าเราไปพูดออกนอกตัวเราไปเราลืมเลยทันทีเลย แม้เราจะทำมืออยู่อย่างนี้ก็ตามมันลืมไปนะ เดี๋ยวมันซักกันออกไปข้างนอก ดังนั้นท่านจึงพยายามไม่ให้พูดไม่คุยกันมาก คือให้ทำอยู่คนเดียว เมื่อทำอยู่คนเดียวมันก็ออกไปข้างนอกน้อยมันก็เข้ามาอยู่ในข้างในคือมารู้สึกตัวมาก แต่การกระทำอย่างนี้ก็ไม่ต้องหลับตาอีกซะด้วยให้มือตาทำ คนกายไปกายมาให้เห็น แล้วก็คนพูดอะไรให้ได้ยินให้ได้ฟังอันนี้เป็นวิธีง่ายๆ เรียกว่าแสดงว่ารู้จำมาแล้วก็พิจารณาว่า อย่างนั้นอย่างนี้มันไม่รู้แสดงว่าเราไม่รู้รู้จำวิธีนี้คือพลิกมือขึ้นให้รู้เนี่ยคว่ำมือลงให้รู้ พลิกขึ้นให้รู้คว่ำลงให้รู้ยกขึ้นหัวสิกษาซาให้รู้ เอามาที่นี่ก็ให้มันรู้ มันหยุดก็ให้มันรู้เคลื่อนขึ้นมาสิให้มันรู้ไม่ใช่รู้มันเคลื่อนเฉยๆนะให้มันสัมผัสรู้อย่างนี้ให้มันรู้นี่ ทำอย่างนี้รู้ ความรู้อันนั้นเรียกว่ามากขึ้นมากขึ้นว่าสัญญาเนี่ยเนี่ย ไม่ใช่จำเนี่ยเนี่ยสัญญามันเกิดขึ้นกับนี่เอง สัญญาจะความหมายรู้และจำได้ นั่งอยู่อย่างนี้แหละ คิดแวบขึ้นมาคิดถึงหน้าคนนั้นคิดเห็นหน้าคนนี้ชอบคนนั้นเกลียดคนนี้อันนั้นน่ะจิตวิญญาณเป็นโลกไม่ใช่โลกอันนี้นะจิตวิญญาณเป็นโลกนะ เราเห็นอย่างนี้ รู้อย่างนี้ พอเห็นอย่างนี้รู้อย่างนี้เราพลิกมือขึ้นมันเป็นทุกข์ ควบมือลงมันเป็นทุกข์ พริบตาเป็นทุกข์ เลือดซ้ายแลขวาเป็นทุกข์หายใจเข้าหายใจออกเป็นทุกข์เราต้องรู้อันนี้ก่อนเพราะอันนี้คนอื่นมองเห็นพลิกมือที่คนเห็นเนี่ยพริบตาที่คนเห็นหายใจเข้าใจออกที่คนเห็นเลือดซ้ายแลขวาที่คนเห็นอันนี้เนี่ยเป็น อย่างหยาบที่สุด ส่วนจิตใจมันนึกมันคิดขึ้นมาไม่เห็นเลย คนอื่นก็มองไม่เห็นตัวเองก็ยังไม่รู้อีกด้วยจะรู้ได้ทำไม นี่จึงว่ามันรู้เป็นขั้นเป็นตอนไปอย่างนี้ เมื่อรู้ความคิดแล้วบัดนี้อ๋อสภาพความคิดก็เป็นทุกขังอนิจจังอนัตตาเหมือนกัน การเคลื่อนไหวนี่ก็เป็นทุกขังอนิจจังอนัตตาเหมือนกันเนี่ยคนจึงเป็นก้อนทุกข์มัน ทั้งหมดเลยเป็นก้อนทุกข์
มันเคลื่อนไหวโดยวิธีใดก็รู้ก็ต้องรู้นี่จะไปเรียนทำไมตำรับตำราเพราะเราเคลื่อนไหวเราพลิบตาเราก็รู้ เราหายใจเราก็รู้ อย่างที่หลวงพ่อยกมือไปคนอื่นรู้ไหมไม่รู้แต่เห็นว่าหลวงพ่อยกมือไปยกมือแต่ความสัมผัสไม่รู้ พวกท่านทำอย่างนี้หลวงพ่อก็เห็นแต่รู้แต่หลวงพ่อไม่รู้หลวงพ่อไม่ได้สัมผัสหลวงพ่อจะรู้ทำไม นี่วิญญาณแปลว่ารู้ สัญญาจึงจำได้เนี่ยมันจะเข้าเรื่องอันนี้นี่เองที่หลวงพ่อนำมาเล่าให้ฟังจึงว่าเป็นการศึกษาง่ายๆอึดใจเดียวเท่านั้นเอง อยู่ที่ไหนก็ได้ เรื่องนี้ ทำการทำงานให้รู้ มันคิดแล้วอย่าไปรู้กับความคิดพอเดี๋ยวมันคิดปุ๊บ เรามาอยู่กับความรู้สึกอันนี้แต่ให้มันคิด มันยิ่งคิดเราก็ยิ่งรู้กลไกของความคิดอ้าวสมมุติให้ฟังหลวงพ่อไม่เคยเรียนหนังสือ สมมุตินักมวยเนี่ย ไม่ได้เป็นแชมเปี้ยนเพราะเรียนมาจากครู เรียนมาจากครูน่ะเป็นแชมเปี้ยนไม่ได้ คนใดเรียนมาจากครูเพียงเล็กๆน้อยๆ ขึ้นเวทีบ่อยๆแพ้ชนะนั่นมันเป็นเกมกีฬา ซกคนนี้แพ้ไป เราต้องจำไว้โอ้เขาซกที่ตรงนั้นเราเจ็บสู้เขาไม่ได้ เอาขึ้นเวทีหน้าบางทีเราชนะก็ได้แต่ชนะก็อย่าเพิ่งดีใจ ขึ้นเวทีบ่อยๆแล้วคนนั้นสูงเหนือเราไม่ต้องพูดคนนั้นมีน้ำหนักเหนือเราไม่ต้องพูดคนนั้นเสมอเราไม่ต้องพูดคนนั้นเล็กกว่าเราไม่ต้องพูดแต่ว่าขอให้มีคู่ต่อสู้แล้วก็เอาเลยซกเลย อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ให้มันคิดอย่าไปห้ามมันเรื่องของคิดนี่ มันยิ่งคิดเราก็ยิ่งรู้เหมือนกับนักมวยนั่นเองเรายิ่งขึ้นเวทีก็ยิ่งซกสำนาน ถ้าคู่ต่อสู้มาก็ซกหลุมตาทั้งสองตานี่เลยโป๊ะเขาตานี่ก็คู่ต่อสู้จะล้มลงทันทีเลยถ้าไม่ล้มมันก็มืดตาแล้วมันไม่เห็นเราแล้ว มันลุกขึ้นมาแล้วก็ซกหลุมตาอีกเดียวก็ได้เป็นแชมเปี้ยนทันที อันนี้ก็เหมือนกัน ที่มันคิดเราไม่ต้องห้ามมันแต่ก็หลบตัวมาอยู่กับความรู้สึก ให้มันคิด พอได้มันคิดเราก็หลบตัวมาอยู่ความรู้สึก ความรู้สึกนี่แหละจะได้ทำงานความไม่รู้จนเพราะคู่ต่อสู้ตัวคิดเนี่ยมันไม่รู้มันมาทำให้เราไม่รู้ที่ตรงนี้ พอเดี๋ยวเรารู้เราถอนออกจากความคิดมายึดกับตัวนี้ ความรู้นั้นมันจะมากขึ้นมากขึ้นความต่อสู้ของเรามันจะน้อยลงไปทางนี้จะมากขึ้นมากขึ้น สมมุติเราคิดร้อยเรื่อง เราจะรู้เรื่องเดียว เราคิดร้อยเรื่องเรารู้สอง คิดร้อยเรื่องรู้สามมันจะเป็นวิธีลบ ความความคิดที่เราไม่รู้มันจะน้อยลงน้อยลงความคิดที่เรารู้มันจะมากขึ้นมากขึ้นเมื่อถึงที่สุดแล้ว มันจะแสดงตัวมันเอง มันจะเข้าสภาพเรื่องที่ว่าถึงที่สุดแล้วญาณย่อมมี เนี่ยตำราก็มีเรื่องนี้ไม่ใช่พูดอวดนะอันนี้ทุกคนต้องประสบจริงๆที่หลวงพ่อพูดนี่แม้ทำบุญ รักษาศีล ทำกรรมฐานเจริญวิปัสสนาก็ตามถ้าไม่มารู้อันนี้ละแปลว่าห่างไกลจากหลักพุทธศาสนาห่างไกลจากความจริงจริงๆแต่คนอื่นอาจจะใกล้หลวงพ่อไม่ได้พูดเรื่องคนอื่น เพราะหลวงพ่อเป็นอย่างนั้น ดังนั้นพระพุทธเจ้ากับพระวักกลิก อยู่ด้วยกัน ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราไม่ต้องพูดว่าหนีพระวักกลิกไม่ต้องไม่ต้องพูดอันนั้น ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดไม่เห็นธรรมผู้นั้นไม่เห็นเรา จะจับสายจีวรเราอยู่ก็ไม่เห็นเราเพราะไม่เห็นธรรมเนี่ย คือเห็นเรานี่เองกำลังทำกำลังพูดกำลังคิดอันนี้แหละเห็นธรรมแท้ เห็นแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงไม่แปรผันเพราะสัญญาตัวนั้นมันไปทำหน้าที่ของมัน เดี๋ยวนี้เราไม่ยอมให้สัญญาตัวนั้นไปทำหน้าที่ของมันเราก็ไปวิ่งหาทางอื่นทางไกลก็เลยไม่ได้ทำหน้าที่ของมันจึงไม่รู้จริง เนี่ยอันที่หลวงพ่อพูดนี่ใครต้องการธรรมะอย่างนี้แล้วถามเอาเลยครูบาอาจารย์องค์ใดสอนเรื่องนี้เป็นก็ต้องไปหาครูบาอาจารย์องค์นั้น ถ้าครูบาอาจารย์องค์ใดสอนเรื่องนี้เป็นไปถามคนนั้นคนนั้นจะสอนได้ไหมเขาไม่รู้เขาจะสอนเป็นทำไม เพราะมันไม่รู้อยู่แล้วเนี่ยจึงว่าที่อาตมาพูดเนี่ยใครชอบเรื่องนี้ถ้าอาตมาอยู่นี่อาตมาสอนเรื่องนี้แต่ครูบาอาจารย์องค์อื่นถ้ามาที่นี่ก็จะฝึกหัดเรื่องนี้ ก็จะให้คนรู้เรื่องนี้โยมมาที่นี่ก็เหมือนกันจะฝึกเรื่องนี้เพราะทุกคนจะประสบเรื่องนี้ จึงว่าเราไม่ต้องการมีทุกข์ ถ้าคนไม่มีทุกข์แล้วอยู่ที่ไหนก็สบายแล้วอันนั้นแหละคือพุทธศาสนาแท้ๆจึงว่าสอนคนกำลังมีทุกข์ให้ทุกข์ลดน้อยไปหรือถึงกับไม่มีทุกข์ เมื่อถึงที่สุดแล้วจะมีทุกข์ทำไมไม่สงสัยแล้วเนี่ยตายแล้วเกิดก็ไม่สงสัยแล้วจะมาเกิดอีกไหม เราไม่มาแล้วก็ไม่สงสัยเราจะมาแล้วก็ไม่ต้องสงสัยเพราะเรารู้วิธีที่จะมาที่จะไม่มาเป็นอย่างนี้ก็ญาติโยม ทุกๆคนฟังแล้วก็ต้องจดจำนำไปปฏิบัติวันนี้ก็อยากให้ญาติโยม ได้เดินจงกรมสร้างจังหวะกัน มาแล้วก็ต้องปฏิบัติธรรมะไม่ต้องมีการพูดการคุยกันอะไรกันมาก อยากให้ทุกคนได้เจริญตัวปัญญาให้เกิดขึ้นให้สมบูรณ์มาจริงๆอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสัตว์ทั้งหลาย เราผู้เป็นตถาคตไปถึงแล้วแห่งนั้น แล้วจึงนำมาสอนพวกเธอทั้งหลายให้พวกเธอทั้งหลายจงประพฤติปฏิบัติตามอย่างเราตถาคตนี้ ก็จะรู้จะเห็นจะเป็นจะมีอย่างเราตถาคตนี้ขอให้ทุกคน ได้เจริญสติและประพฤติปฏิบัติธรรมตัวเองรู้ตัวเองในชีวิตนี้
และบางคนเคยบวชเรียนเขียนอ่านกัน นักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกเรียกว่าจบหลักสูตร บางคนก็เรียนขึ้นไปแปลภาษาเรียกว่ามหาปริญญาสามสี่ถึงเก้า เรียกว่ากระจบกันเลยแปลกัน แต่ว่า เมื่อมองสภาพความเป็นอยู่ของ ชาวพุทธแล้วดูไม่รู้เรื่อง บัดนี้ พวกที่เรียนทางโลกก็เหมือนกัน เรียนป สี่ แล้วก็เรียนม หนึ่ง ม สอง จนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกก็คล้ายๆเหมือนกัน อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันว่าเราเป็นชาวพุทธแท้ เราเอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นเครื่องวัดของความเป็นชาวพุทธได้ไหมไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่มีที่พึ่งเรายังไม่รู้ คำว่าชาวพุทธนี่เราจะเอาการศึกษาเราเรียนมาจากตำรับตำรามาเป็นเครื่องวัดไม่ได้ ไม่ได้จริงๆทำไมจึงไม่ได้เพราะมันยังไม่แน่นอน มันยังแปรผัน ศีลยังไม่ได้รักษาคนแต่คนยังไปรักษาศีล มันยัง ระงับความร้อนไม่ได้ ความวัดของความเป็นมนุษย์กับของความเป็นชาวพุทธนั้นท่านสอนเอาไว้ว่า ไม่ใช่ การศึกษาเราเรียนมาจากตำรับตำรา และไม่ใช่ว่าคนมีเงินมากๆไม่ใช่ว่าคนเข้าวัดฟังธรรมมากๆไม่ใช่อย่างนั้น หรืออีกอย่างหนึ่งว่าไม่ใช่บวชนานๆไม่ใช่เป็นอย่างนั้น คนที่มีเครื่องวัดได้คือ สงบระงับ การเล่าร้อน คือจิตใจมันร้อน จิตใจมันเล่าร้อนสับสนวุ่นวาย เมื่อจิตใจมันเล่าร้อนสับสนวุ่นวายมันแสดงออกมาทางกาย ทางวาจาทางใจ เมื่อมันแสดงออกมาทางกายทางวาจาทางใจแล้วคนอื่นมองเห็น แต่เมื่อมันเล่าร้อนอยู่ภายในจิตใจของตัวเองคนเดียวคนอื่นไม่รู้ เมื่อมันระงับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ก็ว่าศีลก็ยังไม่มี เพราะมันเป็นกิเลสแล้วความสับสนวุ่นวายเล่าร้อนภายในจิตใจ เมื่อมันแสดงออกมาทางกายวาจาแล้วมันผิดกฎหมาย มันผิดกฎหมายบ้านเมืองอันนี้ บัดนี้เป็นเครื่องวัดของชาวพุทธ และเป็นเครื่องวัดของมนุษย์ต้องหยุดได้ หยุดสิ่งที่สับสนวุ่นวาย
หยุดกายวาจาใจ ไม่สับสนวุ่นวายคือไม่เดือดร้อนทั้งกายและวาจาและใจ คือคนใดไม่ลืมตัวนั่นแหละ คนใดยังเป็นคนมักลืมตนลืมตัวอยู่อันนั้น ยังไม่เข้าในหลักพุทธศาสนา คือยังไม่เข้าหลักที่ว่าศีลเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างหยาบ บัดนี้ปีหนึ่งมีกี่วันมีกี่เดือน ไม่เคยคำนึงเลยเรื่องนี้ เราไปติดกันสมมุติเหมือนกันกับเด็กๆที่เล่น โดยที่ไร้ประโยชน์ไป แต่ก็ดีดีก็มันร้องไห้เด็กๆเนี่ย ถ้ามันเล่นสนุกสนุกมันก็ดี ถ้าเด็กร้องไห้ มันก็เบื่อหูคนแก่ ถ้ามันเล่นสนุกสนุกคนแก่ก็รำคาญ ถ้าเรายังไปเล่นอยู่อย่างนั้นก็เหมือนกันกับเด็กแต่มันก็ยังดีกว่าร้องไห้อย่างที่พูดแล้ว ดังนั้นการทำดีนั้นมันมีมากแต่มันดีเสมอเหมือนอย่างของเด็กๆอันหนึ่งหรือของคนไร้เดียงสา หรือของคนผู้ที่ไม่รู้ว่าอย่างนี้ก็ได้ ดังนั้นคำว่าอบายมุขหมายถึงปากทางไปสู่ความพินาศ คือปากทางไปสู่ความชั่ว ความชั่วจะเกิดขึ้นได้เพราะ ลักษณะจิตใจคนมันคิด มันคิดแล้วมันต้องทำไปตามอารมณ์ของความคิด ที่พูดแล้วตอนเช้านี่ว่าเมื่อมันคิด ลักษณะไม่รู้ตัว บางทีมีลักษณะโทสะเกิดขึ้นก็ร้อนรน เมื่อมันร้อนรนนั่นก็เป็นทุกข์อีกอย่างหนึ่ง บัดนี้เมื่อมันคิดขึ้นมา มันไม่เป็นลักษณะที่ร้อนแต่มันลักษณะที่เย็นๆเขาเรียกโลภะเกิดขึ้นมา เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็หาวิธี เราจะพยายามหลอกลวงคนนั้นคนนี้ ลักษณะโลภะเกิดขึ้น ลักษณะโทสะ โลภะเกิดขึ้นเพราะเรื่องอะไร ก็เรื่อง ที่ลืมตัวนั่นเอง คำว่าลืมตัวตัวนี้ทางพุทธศาสนาสอนเอาไว้เรียกว่าโมหะ คือความไม่รู้จริงท่านสอนอย่างนั้น